Welcome back ชาว Mini World นะคะ กลับมาเล่นเกม Mini World ต่อนะคะ กับหมู่บ้านริมน้ำ อี พี สอง นะคะ เออ ซีนสองนะคะ จริงๆไม่อยากค่อยอยากใช้คำว่า episode สักเท่าไหร่เลยอะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าติดเรื่องการสร้างบ้านไว้ใช่ปะใน อี พี แรกของหมู่บ้านริมน้ำเนี่ย เป็นอะไรที่แบบรวมๆมาเลยใช่ปะขึ้นโครงบ้าน วางแปลนบ้าน ฟาร์มเฟิร์มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปแบบสร้างบ้านในลักษณะที่สร้างมาโดยตลอดอะแบบไหนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะใช้บล็อกไม้นะคะ แล้วก็บันไดนะคะ แล้วก็ประตู ซึ่งจะเลือกโทนสีน้ำตาลเข้มทั้งหมดนะคะ และในการสร้างแบบของเราอ่ะ เราจะเริ่มจากการวางประตูก่อน ทำไมต้องวางประตูก่อนใช่ไหม เพราะว่าเราเป็นพวกโรคจิตนิดๆ เราจะพูดทุกคลิปเลยนะคะ ว่าเราจะมีความเป็นอะไรที่แบบว่าชอบความสมมาตรนะคะ ชอบความ balance ก็จะแบบพยายามเช็คก่อนว่า หาก่อนว่าตรงกลางของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะ แต่จริงๆก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คทีหลังก็ได้แหละ หลังจากนั้นเราก็เริ่มวางบล็อกไม้แบบนี้นะคะ จริงๆสามารถใช้เครื่องมีเครื่องมือปรับภูมิประเทศในการวางบล็อกทีเดียวหลายๆอย่างก็ได้นะ แต่ว่า เวลาใครเอาไปเล่นโหมดจริงมันไม่มีเครื่องมือนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการค่อยๆวางบล็อกตามแบบฉบับปกติให้ทุกคนดูด้วยกันนะคะ ก็จะวางบล็อกขึ้นไปเป็นโครงแบบนี้ก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบ้านสไตล์แบบว่าเขาเรียกอะไร บ้านไม้นะ เป็นบ้านไม้ที่มีกระจก เพราะว่าเราอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันดูแบบทึบๆอ่ะก็อ่ะเพชรมาทำไมวะ อ๋อ มากินอะไรสักอย่างโชว์เรา เธอเห็นไหมว่า เออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไปโฟกัสเพชร รู้สึกได้เลยว่าไม่ balance นะคะ อันนี้สามบล็อกนะ ส่วนอันนี้สี่บล็อกนะคะ ทุกคนก็แก้นะคะ แก้ แก้ แก้ออกให้มันเท่ากัน คนอื่นอาจจะปล่อยผ่านได้ แต่ว่าเราไม่สามารถปล่อยผ่านได้จริงๆค่ะ คือต้องให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเท่ากันให้ได้มากที่สุดเนาะ อืม ส่วนชามวีก็ เออชามวีก็คือเพชรนะคะ ทุกคน อุ๊ยตายเผลอเรียกชื่อจริงไป โอเคก็คือน้องเพชรตัวเล็กเธอเห็นไหมอ่า เราไปดู item มาแล้ว มันคือขนมเข่งค่ะทุกคน มันคือของกินในเกมที่ชื่อว่าขนมเข่งนะคะ ถ้ากินไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นตัวเล็กแบบนั้นนะคะ เป็น player ที่ดูตัวเล็กนะคะ และเขาก็จะชอบตัวเล็กแบบนั้นนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างในในเกมเนี้ยเป็นเด็กตัวเล็กนะคะ แล้วก็ให้ฉันเป็นคนตัวใหญ่นางเหมือนนางยักษ์ขมูขี่อยู่คนเดียวนะคะ นางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอนางกลับมาเป็นตัวใหญ่ปุ๊บใช่ไหม นางก็จะกินขนมอีกรอบนึง เพื่อให้นางตัวเล็กนะคะ เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ถามว่าทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นางชอบแบบนั้นก็ปล่อยนางไปค่ะทุกคน อ่ะ หลังจากนี้บล็อกของเราก็ขึ้นออกมาเรียบร้อยแล้วก็มีความสมมาตรและแน่นอนว่าต้องมีกระจกด้วยนะคะ เราเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้มาก ออกแนวเหมือนสร้างพูลวิลล่ากลางน้ำเลยต้องมีกระจกไว้ดูวิวอะไรแบบนี้ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะขอไป ทำวิวข้างหลังก่อนนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะ เพราะว่าเราเคยสร้างต้นไม้หัวใจให้ดูแล้วใน อี พี แรกใช่ปะอ่ะ อันนี้ก็จะข้ามไปเลยนะคะ พอจัดสวนเสร็จอะไรเสร็จก็จะข้ามไปเลยอ่ะนะ มีคนเล่นดนตรีให้ฟัง อ่ะฟังเขาสักหน่อย อ่ะเขาเลิกเล่นแล้วอ่ะเขาเลิกเล่นแล้วเราก็ทำงานต่อค่ะทุกคน เอากุหลาบป่ามาวางไว้แบบนี้นะ น่าจะชื่อว่ากุหลาบป่านะ ถ้าจำไม่ผิด วาวุ่นกับดอกไม้จบแล้วนะคะ มามาทำโครงต้นไม้ก่อนนะคะ เตรียมทำต้นไม้ต้นใหญ่ๆไว้แบบวิวแบบว่ามองวิวสวยๆนะคะ เอ่อเออสาบานได้ว่าตั้งใจทำโครงต้นไม้ไม่ใช่ไม้กางเขนนะคะ ทุกคนไม่ใช่หลุมศพหรืออะไรนะคะ อันนี้เป็นโครงต้นไม้ที่จะทำต้นไม้รูปหัวใจนะคะ แต่ว่าเราเคยทำคลิปการสร้างต้นไม้รูปหัวใจไปแล้ว ดังนั้นเราก็เลยจะข้ามไปมาทำที่หลังคาเลยนะคะ ซึ่งหลังคาเราก็จะใช้การค่อยๆเรียงบันไดขึ้นไปตามความสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะทุกคนไม่ได้ยากเลยนะคะ ใช้บันไดแค่นั้นเองไม่ต้องเอ่อ craft อะไรแบบเยอะแยะมากมายนะคะ คือใช้แค่บันไดหมายถึงต้อง craft เยอะแหละมันต้องใช้บันไดเยอะแต่เพียงแต่ว่าวัสดุในการ craft เนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผ่นไม้หมดนะคะ สร้างบ้านไม้เนี่ยง่ายสุดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำหลังคาเป็นแบบว่าเป็นชั้นอะเป็น layer แบบ layer ชั้นแบบทรงแบบเขาเรียกอะไรอะคือเราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าทรงว่าอะไรอะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเล่นในเกมพวก หรือว่าดูอนิเมะต่างโลกก็จะเห็นลักษณะแบบนี้เออเรียกว่าบ้านไม้ย้อนยุคไหมอ่า ที่จะแบบเป็นชั้นบันไดขึ้นไปเป็นขั้นๆเป็น layer ของหลังคาไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าเสร็จแล้วหน้าตายังไงนะคะ นี่เห็นปะมันมีความเป็น layer แบบข้างหน้าเป็นเป็นหลังคาแบบเนี้ยเป็นแบบมีผุบเข้ามีชั้นมีอ่ามี layer อ่ะข้างหลังจะเห็นชัดหน่อยเห็นปะมันมี layer แบบค่อยๆสูงออกไปเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นชั้นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือบ้านบ้านสไตล์ของเราที่เราชอบสร้างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ข้างหน้ามันทึบไปนะ เดี๋ยวติดไฟก่อน เดี๋ยวติดไฟก่อนแล้วค่อยไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยข้างหน้าว่าข้างหน้ามันทึบไปแหละ แล้วก็ ชอบให้ไฟมันเท่ากันเห็นไหมโรคจิตอีกแล้ว บ้าจริงอะไรในชีวิตจริงมันจะไปเท่ากันได้ตลอดเวลาวะ เออ แต่ก็สุดท้ายก็คือ อยากให้โคมไฟมันอยู่ในระนาบเดียวกันให้มันเท่ากันเห็นไหม แก้ไม่หายนะนิสัยนี้ แล้วก็รู้สึกจริงๆแหละว่ามันดูทึบไปแล้วก็ดูเป็นอะไรที่แบบโครงเล็กไปก็เลยไปเพิ่มข้างๆมานะคะ เสร็จแล้วพอเพิ่มข้างๆมาก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันทึบไปอ่ะ ข้างหน้ามันทึบไปถ้าเห็นปะ มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่า คือกระจกมันอยู่ข้างหลังไงทุกคน แต่ตอนนี้ข้างหน้ามันก็เลยดูทึบนะคะ เราก็เลยจะต้องปรับแก้นิดนึงนะคะ ปรับแก้ให้บ้านของเรามันแลดูไม่ทึบมากนะคะ โอเค ภายในก็เริ่มโอเคแล้วนะคะ แล้วก็ลืมวางบันไดลงไป ก็คือเป็นชั้นลอยอันนี้ก็แน่นอนว่าเอาไว้ทำที่นอนนะคะ ทุกคน อืม โอเค เราคิดว่าโอเคแล้ว แล้วก็แลดูความสว่างก็คือโอเค นะเพราะตอนกลางคืนก็ไม่ต้องสว่างมากใช่ไหมแต่พอเดี๋ยวบอกด้วยความที่ว่ากระจกมันเยอะเนี่ยเดี๋ยวพอเป็นกลางวันปุ๊บมันก็จะสว่างของมันไปเองนะทุกคนอ่ะโอเคแล้วก็รู้สึกว่าก็ยังรู้สึกว่าข้างหน้ามันดูทึบนะคะก็เลยไปเอากระจกใส่มาเห็นไหม เออก็โอเคละและดูไม่ทึบมากนะคะทีนี้มาเช็คความเรียบร้อยข้างในก็รู้สึกว่าโอเคแปลนนี้เลยแล้วก็มาเพิ่มเฟอร์นิเจอร์กันปิ้งเดียวค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะภายในไม่กี่วินาทีทุกคนได้เห็นแบบว่า finish ของภายในทั้งหมดใช่ไหมแต่จริงๆเราใช้เวลาพอสมควรนะคะก็อันนี้เปลี่ยนจากพรมแบบพรมหรูนะเป็นพรมฝ้ายนะคะสีขาวนี่คือพรมฝ้ายนะคะถ้าเกิดใครเล่นโหมดชีวิตที่แบบต้องไปหาทรัพยากรเองก็หาฝ้ายนะคะต้นฝ้ายที่เอาไว้สัก craft ที่นอนนะคะนั่นแหละค่ะสามารถเอามา craft เป็นพรมได้นะคะเป็นพรมฝ้ายอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะหลังนี้นะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยไม่มีครัวนะคะพื้นที่จำกัดเราก็เลยสร้างโรงอาหารแยกย่อยออกมาแบบรวดเร็วสับฉับไวนะคะทุกคนเห็นโรงอาหารที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม จากนั้นก็พบว่าพื้นที่บ้านมันดูแน่นนะคะเอาอีกแล้วนะคะไม่ว่าจะฉันจะไปโผล่ตรงไหนของบ้านก็คือหมู่บ้านของฉันก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่แน่นไปหมดนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือมันไม่มีพื้นที่เดินนะคะทุกคนเราก็เลยต่อเติมเพิ่มเข้ามาแล้วที่สำคัญก็คือต้นไม้โซนข้างหลังนี้ต้นไม้น้อยมากเลยนะคะก็คือพอต้นไม้น้อยปุ๊บก็เลยต้องอ่ะต่อเพิ่มไม่ใช่แค่ต่อทางเดินอย่างเดียวนะตั้งต่อพื้นที่สำหรับปลูกผักปลูกเอ้ยไม่ใช่ปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะปลูกเข้าไปให้มันเป็นร่มเงานิดนึงแต่เอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าเลือกต้นอะไรก็เลยเลือกต้นนี้มานะคะมันชื่อต้นว่าต้นหูหยางหรืออะไรสักอย่างนี้แหละค่ะซึ่งไม่ได้รู้เลยค่ะว่ามันจะโตเป็นอะไรนะคะด้วยความอยากรู้นะคะก็เลยปลูกปลูกไปนะคะส่วนมันจะโตเป็นอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปรู้ในอีกทีเนาะเสร็จแล้วเนี่ยก็พบว่าถ้าจะเป็นโรงอาหารมันก็ควรจะมีเคาน์เตอร์อาหารด้วยปะเออที่ผ่านมาไม่ได้มีมีเคาน์เตอร์อาหารค่ะทุกคน เราก็เลยทำการทุบอีกแล้วค่ะ <laughs> สร้างทุบสร้างทุบสร้างทุบอยู่อย่างนั้นนะคะเออสร้างทุบเพื่อต่อมาเป็นเคาน์เตอร์โดยใช้บล็อกไม้นะแต่เราก็รู้สึกว่าสีมันกลืนกันไปหมดเลยอ่ะก็มาลองแบบอ่าแมงกานีสสังกะสีก็รู้สึกว่ามันไม่ work แหละมันเป็นเคาน์เตอร์สังกะสีมันคงเป็นไปไม่ได้อะเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนอีกนะคะเปลี่ยนจากแผ่นสังกะสีเนี่ยเอามาเป็นแผ่นไม้สีขาวนะคะให้มันเป็นขาวน้ำตาลแล้วกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคว่ะพอเป็นขาวน้ำตาลแล้วรู้สึกโอเคนะ ดูโอเคก็อ่ะจัดการเคาน์เตอร์นะคะเพื่อให้มันมีความเป็น โรงอาหารมากขึ้นเนาะอ่าแต่ว่าน่าเสียดายตรงที่เกมเนี้ยมันจะไม่ได้สามารถวางอาหารแบบตกแต่งได้นะถ้าเล่นใครเล่น The Sims บ้าง The Sims เนี่ยมันสามารถเราไปโหลด mod ไปโหลด mod mod หรือ mod นะคะเพิ่มในเรื่องของอาหารแล้วเอามาวางตกแต่งเคาน์เตอร์ได้นะคะเป็น mod เขาเรียก mod ของตกแต่งแต่ว่าใน Mini World เนี่ยจะไม่สามารถเอาอาหารไปวางบนเคาน์เตอร์ได้ก็คือสร้างได้เป็นเคาน์เตอร์เฉยๆนะคะแล้วก็ยื่นยื่นสร้างยื่นออกมานิดนึงเพื่ออะไรถ้ามันเป็นโรงอ่ะเพชรเข้ามาอีกแล้วนะคะเขาก็จะเข้าเข้าออกออกอยู่อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราสร้างของเราต่อไปเนาะโอเคก็คือว่าถ้ามันเป็นเคาน์เตอร์โรงอาหารเนี่ยมันก็ควรที่จะมีห้องพักไหม เออ ห้องพักแม่ครัว ห้องพักคนทำอาหารแต่ทางในความเป็นจริงมันก็ไม่มีใครเป็นแม่ครัวด้วยนะ เออ แต่ไม่เป็นไรสร้างไว้ก่อนค่ะ สร้างให้มันมีความสมจริงนะ แล้วก็เหมือนเดิมแล้วเราจะเป็นคนชอบหลังคาให้มันเป็น layer นะคะ คือไม่ชอบให้มันแบบว่าเท่ากัน เมื่อก่อนชอบให้มันเท่ากันค่ะ แต่ตอนนี้ชอบแบบให้มันเป็น layer แล้วนะคะทุกคน อ่า คนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ค่ะ เมื่อก่อนไม่ชอบแต่ตอนนี้ชอบนะคะ อืม นี่นะคะ การขั้นตอนการทำหลังคาไม่ยากใช่ไหมไม่ยากเนาะเราว่ามันไม่ยากนะ ทุกคนเอาสามารถเอาไปทำได้ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือบล็อกไม้เนี่ยง่ายสุดแล้วในการ craft นะคะ เพราะเราสามารถหาต้นไม้เจอได้อย่างง่ายดายถูกปะเออได้อยากได้บล็อกไม้แบบไหนก็ไปหาต้นไม้แบบนั้นมาเนาะอยากได้บล็อกไม้สีขาวเราก็ต้องหาต้นไม้ที่มันเป็นโทนสีขาวแค่นั้นเลยค่ะทุกคนอ่ะเติมไฟเข้าไปนิดนึงใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะคะอ่ะใกล้เสร็จแล้วตัดภาพไปที่เสร็จแล้วเลยแล้วกันนะคะเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีกระจกนะคะแล้วก็เลยต้องทุบออกแล้วก็เอากระจกมาใส่นะคะแล้วอะไรล่ะประตูก็มีมาเข้าอะไรตรงนี้ เอออะอย่างที่บอกตรงนี้เป็นโซนแบบที่พักที่พักแม่ครัวที่พักคนทำอาหารอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีที่นั่งแล้วก็มีตู้เสบียงค่ะทุกคนเรียงไปเลยนะคะเรียงให้เต็มไปเลยหลังจากนั้นก็มาทำพวกอุปกรณ์ทำอาหารนะคะวางไปก่อนนะคะวางไปก่อนใช้จริงได้ไหมใช้ได้ใช้ได้นะคะแต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดว่าก่อไฟข้างบล็อกไม้แบบนี้ก็ไม่นะไม่แต่ไม่เป็นไรนี่มันเป็นเกมนะคะปล่อยมันไปมันเป็นเกมนะจ๊ะชมพู่เธอจะเอาจริงจังทุกอย่างไม่ได้ชมพู่เธอใจเย็นเธอใจเย็นโอเคแล้วเคยแนะนำตัวไหมเนี่ยว่าเราชื่อชมพู่นะทุกคน <laughs> โอเคก็เรียบร้อยแล้วขอนั่งพักนิดนึงแล้วก็มอบหมายให้เพชรเนี่ยทำการเรียงอาหารนะคะแล้วอย่างที่บอกว่ามันเรียงอาหารอื่นไม่ได้นอกจากเอ้ย เอ้ยนางกินน้ำผลไม้อีกแล้วค่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยฉันให้เธอทำงานเธอทำอะไร เธอทำอะไรอีกแล้วเธอกินน้ำผลไม้แล้วก็กลายเป็น monster แล้วก็มาแกล้งฉันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วฉันบอกให้เธอไปทำงานไง นั่น งานการไม่ทำจะกลายเป็น monster อย่างเดียวฉันก็เลยลุกขึ้นมาทำเองนะคะ หลังจากที่ฉันเรียง คือเพชรเขาเรียงพิซซ่าค่ะแล้วเราก็กินนะคะ แล้วนางก็ นางก็งงว่าทำไมนางเรียงไม่เสร็จสักทีนะคะเพราะว่าฉันกินพิซซ่าที่นางเรียงค่ะอ่าก็คือนางนางนางแกล้งฉันด้วยการเป็น monster ใช่ป่ะแล้วฉันก็จะรู้สึกแบบทำไมทำไมทำไมเธอไม่ยอมทำงาน <laughs> นางเอาปืนมาขู่ฉันค่ะทุกคนฉันก็กินพิซซ่าที่นางเลี้ยงนะคะนางก็จะรู้สึกว่าแล้วทำไมนางเลี้ยงไม่เต็มสักทีนะคะเพราะว่าฉันกินเข้าไปอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคเราไปใส่อาหารในตู้เสบียงกันดีกว่านะคะใส่ให้มันเยอะๆเอาไว้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราตั้งใจว่าถ้าเราสร้างเสร็จเราก็จะอัปโหลด map ด้วยนะเข้ามาเล่นก็เอาอาหารไปได้แต่อย่ามาทุบบ้านแค่นั้นเป็นพอนะคะทุกคนอ่ะเราก็มาสำรวจภาพรวมก็พบว่าเฮ้ยไอ้ต้นนี้ทำไมรากมันเยอะแยะมาแฮะมาเฮอะอะไรขนาดนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบความแหว่งแหว่งเวิ้งเวิ้งตรงนี้นะคะก็เลยต้องมาตัดแต่งรากเขานิดนึงแล้วก็ซ่อมพื้นซ่อมอะไรนะที่สำคัญคือรากมันไปโดนเอ่อฟาร์มของเพชรด้วยนะคะนางก็เลยบอกว่าให้ฉันเนี่ยไปแก้คืนเดี๋ยวนี้เพราะฟาร์มนางพังค่ะ หลังจากแก้ฟาร์มให้เพชรเสร็จแล้วเพชรก็บอกว่าเพชรอยากได้พื้นที่สำหรับสร้างบ้านแบบหรูๆเลย นางอยากสร้างแบบ เอ็น พี ซี นะคะ แล้วก็สร้างบ้านหรูๆให้ เอ็น พี ซี นะคะ ที่นางจินตนาการไว้ก็คือแบบว่าเป็น เอ็น พี ซี ที่เป็นเหมือนเป็นเทวดาปะ เขาเรียกอะไรเป็นนางฟ้าปะ เป็น angel ว่าที่อยู่บนเกาะลอยฟ้านะ อยากได้ เอ็น พี ซี ตัวนั้นมาในบ้านนะคะ มาในหมู่บ้านของเราด้วยนะคะ ก็เลยอยากได้พื้นที่สร้างบ้านแบบว่าหรูๆให้ เราก็เลยมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้ให้เขานะคะ ด้วยอำนาจของการตัดต่อ มันก็จะแล้วเสร็จภายในไม่กี่นาที ชูแวม โอ้ อันนี้ก็คือแบบฝีมือเด็กสิบขวบนะคะ สิบ สิบเอ็ด ขวบนะคะ ได้ขนาดนี้เลย ดูของเราก่อน ดูของเขาสิ โอ้ ไม่ธรรมดานะ ตอนนี้คือเด็กสิบขวบที่ว่านี้ก็คือน้องเพชรนะคะทุกคน ก็น้องไปนอนแล้วนะคะ เพราะเวลานี้ที่เราอัดคลิปเนี้ยก็คือเที่ยงคืนแล้วนะทุกคน น้องก็คือไปนอนแล้ว เราก็เลยมาดูบ้านที่เขาสร้าง เพราะมีการใช้เสาด้วย เป็นไง เป็นไง ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของเขา เออ แล้วก็เป็นบ้านสองชั้นด้วยนะ เดี๋ยวขอไปดูของตัวเองก่อน ขอดูฝีมือตัวเองแล้วเอาไปแบบว่า เอาไปดูเด็กดิ สู้เด็กได้ป่าวะ <laughs> เราไม่มีการเอาเสามานะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเราชอบบ้านไม้ไง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือต้นไม้หัวใจที่เราเคยบอกไปนะคะ แต่ว่าเราเคยทำคลิปไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปย้อนดูในหมู่บ้านริมน้ำ episode แรกนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือตัดภาพมาเป็นแบบ อืม ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเห็ดนะคะ เป็นการทำฟาร์มเห็ดที่แบบต้องการให้มันเรืองแสงแบบสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือต้นไม้รูปหัวใจที่แบบเวอร์ชันที่เป็นแบบ advance กว่าอันอื่นๆหน่อยนิดนึงนะคะ <laughs> แล้วก็อยากลองใส่ลงไป ไม่ดูสวยเลย ไม่สวยยังรุนแรงเอาออกดีกว่านะคะ อ่า ก็โอเค อันนี้ก็คือโดยรวม แล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะบอกว่าไม่ใช่เรานะทุกคน ไม่ใช่เราที่มานะมานีเอาดอกไม้มาวางนะ อันนี้ก็คือแบบว่าเป็น map ของเขาที่ได้แบบนี้มา ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราชอบมากเลย รู้สึกว่าอยากจะมาสร้างบ้านของเอ่อชาวบ้านตรงนี้เพิ่มนะคะ แบบว่าบ้านท่ามกลางดอกไม้อะไรเงี้ย แบบบ้านท่ามกลางดงดอกไม้ เออ มันดูดีใช่ป่ะ ส่วนข้างหน้าตรงเนี้ย อันนี้เราเป็นคนทำเอง เออ จริงๆแล้วชมาวีทำออกมา เอาเรียกชื่อจริงแล้ว จริงๆแล้วเพชรทำออกมาเนี่ยแลดูปกติไม่มีอะไร แต่ว่าเรามาดูแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เท่ากันนี่นาเพชร ใช่ ตอนแรกบันไดมันไม่เท่ากันค่ะ เราก็เลยมาทุบแล้วก็สร้างให้มันเท่ากันนะคะ กลายเป็นเวอร์ชั่นที่เอ่อ balance ในแบบฉบับของเรานะคะ โอเค อันนี้ก็คือโรงอาหารที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นเจ้า bubble ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวขอไว้ก่อนยัง ยังไม่ ยังไม่พร้อมไปจับนะคะ แล้วก็ตู้เสบียงก็เต็มอย่างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเวิร์กที่ว่างเปล่าแล้วก็ยังไม่ได้ทำแล้วก็แล้วก็แล้วก็พูดแล้วก็เยอะจังเออมาทำถ้ำต่อดีกว่าเพราะอย่างที่บอกตอนแรกที่เราบอกไปว่าแรดูเหมือนเอ่อหมู่บ้านริมน้ำของเราเนี่ยไม่ค่อยมีทางเดินนะคะใช่ก็คือถ้าเกิดว่าไปข้างหลังเมื่อกี้นี้ใช่ไหมถ้าโหมดเล่นจริงเราบินไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นคือถ้าไม่สร้างทางเดินเนี่ยอาจจะต้องว่ายน้ำเพื่อมาด้านหน้าของหมู่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำทางเชื่อมทะลุแบบหลังถ้ำกับหน้าถ้ำอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยเริ่มมาทำตัวถ้ำแล้วก็ทางเชื่อมระหว่างเอ่อภายด้านหลังของหมู่บ้านแล้วก็ด้านหน้าของหมู่บ้านกันค่ะ ด้วยความได้ยินเสียงเหมือนค้างคาวตลอดเวลานะคะก็เลยต้องเอาไฟมาติดแล้วแหละเพราะก็ไม่อยากให้ monster ค้างคาวเกิดนะคะแล้วก็เลือกไม่ได้ว่าจะเอาห้อยเรือไว้ข้างบนดีแต่สุดท้ายก็เลือกคิดว่าเอาห้อยน่าจะสวยกว่านะทุกคนก็เลยแบบว่าเอาห้อยไว้แบบนี้นะ โอเค ไม่ถ้าต่อแล้วแหละดูไม่สวยอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นไม่ต่อดีกว่านะคะเอาเป็นแบบมาทรงเดิมน่าจะดีที่สุดแล้วโอเคหลังจากนี้ตรงภายในถ้ำเนี่ยเราอยากจะได้เป็นความแบบเหมือนแบบว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามอยู่ภายในถ้ำนี้ให้ผู้คนได้มาแบบว่าสักการะบูชาอะไรประมาณนั้นนะคะเราก็เลยเลือกเป็นเทพีโพไซดอนค่ะจริงๆแล้วโพไซดอนเนี่ยถ้าตามตำนานเทพเอ่อปกรณ์นำนะเทพกรีกเนี่ยเอ่อโพไซดอนเป็นผู้ชายนะคะโพไซดอนที่เป็นเทพนะอันนี้เรากำลังพูดถึงโพไซดอนที่เป็นเทพนะคะไม่ใช่ผับบาร์โพไซดอนอะไรอย่างนี้นะอ่ะโพไซดอนที่เป็นเทพเนี่ยจะเป็นผู้ชายนะคะแต่ว่าในมินิเวิลด์เนี่ยในรูปปั้นเทพีโพไซดอนเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะสาเหตุที่เราเลือกโพไซดอนเพราะว่าหนึ่งเหตุผลเดียวเลยนะคะไม่ต้องมีหนึ่งสองสามเหตุผลเดียวเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีรูปปั้นอื่นแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านกลางน้ำแล้วโพไซดอนเนี่ยเป็นเทพแห่งน้ำนะคะเราก็เลยเลือกเป็นรูปปั้นโพไซดอนนะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะเดี๋ยวทำพื้นน้ำก่อนเตรียมใส่น้ำหล่อข้างๆให้มีความเป็นเทพที่เกี่ยวกับน้ำไงก็แบบใส่น้ำเพิ่มเข้าไปด้วยอะไรประมาณนี้ มีใครดูแบบว่ามหาศึกคนชนเทพไหม Record of Ragnarok อะโพไซดอนในเรื่องเนี่ยเขาก็จะชอบพูดว่าปลาซิวปลาสร้อยนะคะซีซั่นแรกอะเพราะว่าเขาเป็นเทพแห่งน้ำไงเขาก็จะชอบพูดแบบอะไรประมาณนี้ใช่ปะเออนะคะทุกคน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมินิเวิลด์เลยไม่รู้เหมือนกันแล้วพูดทำไมนะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็คือพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันเลยตัดภาพมาเติมน้ำเสร็จแล้วชวิง เราก็มาทำทำเอ่อมาทำทางเข้าทำทำทำลิ้นเริ่มพันกัน <laughs> แล้วก็ มาทำทางเข้าให้มันเอออะไรดูสวยนิดนึงนะคะให้มันมีความเท่ากันอีกแล้วในความเป็นจริงพื้นดินที่มันเกิดตามธรรมชาติมันคงไม่มีความเท่ากันหรอกแต่เราก็อยากได้ความเท่ากันนะคะเราก็รู้สึกว่า รู้สึกมันโล่งไปนะก็เลยลองเอาศิลามาวางดูแล้วก็ลองจัดการกับพื้นดินให้มันเอ่อแลดูเท่าๆกันเนาะแล้วก็พบว่า มันดูรกหมายถึงศิลาที่เรามาวางเนี่ยใช่ไหมมันแลดูรกไปหน่อยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า อ่ะลองหาอย่างอื่นมาวางซิก็เลยลองเอาโทเทมนะคะแม่ธรณีมีโพไซดอนที่เป็นน้ำแล้วก็มีแม่ธรณีเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ตกแต่งให้มันแลดูเป็นแบบเอ้ยถ้ำที่มีความแบบศักดิ์สิทธิ์เลื่อมใสของชาวบ้านนะจริงๆยังไม่มีชาวบ้านเลยนะตอนนี้ชาวบ้านมีอยู่สองคนนะก็คือฉันกับเพชร <laughs> เออก็เลยมาตกแต่งพื้นดินอะไรนิดหน่อยนะคะตกแต่งไปตกแต่งมาเริ่มรู้สึกว่ามันรกจริงๆนั่นแหละนะคะเลยเอาศิลาออกนะคะแล้วก็โอเคเหลือไว้ประมาณนี้แล้วก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอะไรของที่มันมีความศักดิ์สิทธิ์มันก็ต้องมีคนมากราบไหว้ใช่ไหมถ้ามันมีคนมากราบไหว้มันก็ควรจะมีกระถางใส่ดอกไม้ไหมเออก็ต้องมีดอกไม้ไงควรมีดอกไม้อะไรประมาณนี้แล้วก็ลองวางดูนะว่าวางจะวางทิศไหนดีนะคะก็เริ่มรู้สึกว่าวางตรงเสาเนี่ยมันเลยดูไม่สวยแล้วมันดูไกลไปแล้วในความเป็นจริงทุกคนน่าจะวางที่กระถางตรงรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถืออะไรอย่างงี้ป่ะก็เลยโอเค สิริรวมแล้วไว้ข้างหน้าเรากันแค่สองกระถางน่าจะพอนะคะแล้วก็ดอกไม้มาใส่นะคะดอกไม้สีขาวแล้วกันนะคะเท่านี้ก็ได้แล้วนะคะทุกคนถ้ำที่ รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านไว้นะคะก็คือเทพีโพไซดอนนะคะกับแม่ธรณีนะคะดินและน้ำค่ะ แล้วเราก็รู้สึกมันอึดอัดนะคะทุกคนเราก็เลยไปเอาข้างบนออกให้เป็นไม่ใช่ถ้ำแล้วนะจังหวะนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วนะคะเพราะว่าข้างบนเปิดโล่งนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เชื่อมต่อออกไปจากข้างหลังนู้นนะคะอันนี้ก็คือถ้ำที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รับน้ำฝนนะคะเยอะ <laughs> ก็ไม่รู้แหละแต่เราว่าแบบนี้โอเคอันก่อนหน้านี้เราแลดูรู้สึกว่ามันดูอึดอัดไปไงแต่ถ้าจริงๆถ้าเป็นถ้ำมันก็ไม่ควรเปิดโล่งใช่ปะหรือไปปิดดีอ่ะมาคอมเมนต์บอกได้นะคะว่าควรจะเปิดโล่งหรือควรจะปิดดีแต่นะตอนนี้ก็คือฝนตกอีกแล้วจ้า ขยันตกตกบ่อยมากเออนะคะก็นั่นแหละก็คือเช็คความเรียบร้อยนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสร้างอย่างอื่นต่อแล้วกันเนาะสำหรับ episode นี้ก็จบไว้แค่ตรงนี้แล้วกันเนาะกับการสร้างบ้านสร้างโรงอาหารแล้วก็สร้างถ้ำเทพธิดาเนาะโอเค รอจนฝนหยุดนะคะเพื่อที่จะปิดคลิปคลิปนี้ episode นี้นะคะโอเคใครที่ชอบให้เราแบบเออเล่นเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าชอบอยากให้เล่นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปหน้าเราจะพาไปสร้างตลาดแล้วกันเนาะในเมื่อมีชุมชนแล้วก็ต้องมีตลาดด้วยนะคะโอเคเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย